ครับผมขอกราบสวัสดี เอฟ ซี นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา เอฟ ซี มาตามความฝันโค้งสุดท้ายของพระธุดงค์นะครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงวัดพระธุดงค์แล้วนะครับเราจะมาสอบถามแนวทางโค้งสุดท้าย งวดนี้พระธุดงค์จะมาทวงแชมป์คืนนะครับหลังจากเสียแชมป์ไปหลายสมัย เอาเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพระธุดงค์นะครับว่าแนวทางของพระธุดงค์จะเป็นแบบไหนนะครับผมมารับชมรับฟังกันครับ
กราบนมัสการค่ะ
ครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์
ขอเจริญพรจ้าเบิกทรัพย์นาคีแล้วก็โอปอนาคีพารวยบ่
ครับผม
ค่ะ
เออ
ว่าสิมาสอบถามโค้งสุดท้ายมีเพิ่มเติมบ่ค่ะหรือจั่งใด
ก็ โค้งสุดท้าย มื้อนั้นอาจารย์ก็ได้จุดธูปถวายปู่เนาะ
เดี๋ยวเด้อค่ะ
จุดธูป ถวายปู่เฮา เพิ่นก็ให้มา เจ็ด เก้าแปด เพราะว่ามันก็เป็นเลขพี่เลขน้อง เก้ากับหกก็ตัวเดียวกัน ก็สิมี เจ็ดห้าแปดตัวแรก คำว่าเน้นก็ให้เน้นเด้ เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
จ้ะ แล้วก็อาจารย์ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านวันที่ห้าธันวา ก็คือว่า เป็นวันรอพระเนาะของทางวัด
ค่ะ
ก็ เอฟ ซี ท่านใดที่เคย ร่วมบุญกับอาจารย์ก็ขอให้พากัน มาซอยกันรอกันเทกันมาพอได้ก็บ่เป็นหยัง แล้วก็เพราะว่ารายชื่ออาจารย์ก็ได้เทเขาได้ฐานแล้วฐานพระวันนี้ก็ยังตะรอวันที่ห้างานมันก็ไกลแล้ว รออุปถม เอ่อ เนื่องในวันที่ห้าเนาะห้าธันวาตรงกับวันพอพอดีก็เป็นวันมงคล ของพอบ้านพอเมืองคือว่าพอแผ่นดินเฮา เนาะ
ค่ะ
มือนั้นก็คือว่ามือกำหนดงานวันรอพอดีห้าธันวา ห้าหกเจ็ด อาจารย์ก็ขอฝากถึง เอฟ ซี นำ เออบ้านใกล้เลียนเคียง เออเพราะว่าจะเป็นดงย่างเพราะว่าจะเป็นไสบ้านนาเงีย เออบ้านนายมเออบ้านโคกบ้านงุนให้มาซอยกัน ซอยกันเทซอยกันรอองค์ปฐมองค์พระมหาจักรพรรดิหรือว่าพระพุทธเจ้าทรงเครื่องนั่นแหละ เนาะอาจารย์ครับว่ามีสินั่นอย่างไรก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีโชคมีลาภ แล้วก็ให้ถูก หวยรางวัลที่หนึ่งถูกเลขสองโตสามโต กะเฮาคำว่าเป็นแนวทางก็คือว่า ให้เฮาพิจารณาเบิ่งเออ แนวของมันบ่มีหักบ่ คันมีหักคือจังกกไม้ย่างตัวใดก็อยู่ตัวนั้น อันนั้นที่เฮาเห็นกับตามันก็ยังมีการพลิกแพลงกันได้ ให้เฮาจิบสวยสลากกินแบ่งเนาะ เออเมื่อ อาจารย์ก็บ่มีหยังสิเว้าหลายเออ
อาจารย์
ค่ะ
นิมิตฝันดีไหมครับ
ก็เมื่อคืนนี่ก็ ฝันว่านิมิตฝันดีว่ากับฝันดีอยู่ ก็ลางเที่ยก็ ก็ฝันว่าได้ก็ของได้ออกบิณฑบาตแน่ แต่นั้นแน่แนวพระฝันเนาะนิมิตเนาะสิเฮ็ดจั่งใด
อืม ค่ะ
<laughs> แต่ว่าให้เฮาอันนั้นเบิ่ง ถ้าอาจารย์สิให้ไปหลายมันก็สิหลายโพด
ครับ
ค่ะ
ผู้สิซื้อจักสิเอาทุนไส
อืม
เออออกก็ออก เพราะว่า เฮาคำว่าเป็นแนวทางให้เฮาพิจารณาเบิ่ง เออ เฮาก็อย่า ง่ายมันหลายนี่เนาะ
ค่ะมีมีอันใดแน่ค่ะ โอ้อันเจ็ดแปดโอ้เจ็ดเก้าแปดนี่ก็แม่น
จ้ะ
เจ็ดเก้าหกสาม ห้าสาม แปดกับสามตัวเดียวกันเนาะ
จ้า
คือจังหวัดว่าหันอาจารย์ให้เจ็ดแปดเนาะมันออกเจ็ดสามเนาะมันตัวเดียวกันลืมบอก
แม่น
เอฟ ซี
จ้า เนาะเห็นลายตัวนี้เด้อ
อืมค่ะ
อาจารย์กะ แกเมื่อเออพี่เป่าคนเดิมนี่ละ
อืม
เอาง่ายๆรถ นี่ตัวนี้เด้อ
เพิ่นมาบอกบ่ค่ะ
มาบอกทั้งอันนั้น เรียกเอ่อ ปูเฮานำเหมือนถวายประทัดว่านตัวนี้ก็ออก
อืม
เลขเลขปูเฮานี่
อืมค่ะ
ถามว่า เราให้โชคว่าเราก็ให้อยู่ เมื่อนั้นก็จุดถวายอีกมัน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 ก็คือจังสิเพิ่มโพดก็เลยเก็บไว้เมื่อจุดถวายก็ออกเล่าใส่ล่ะ
ตัวใดค่ะเอามาเบิ่งแหน่ก็ได้เด้ออาจารย์
จุดถวายมันพันนัด
จุดสองเที่ย
โยมของวัดถือพันนัดแต่ว่าให้ลองเบิ่ง
เพิ่นมาแก้บน
เออ
เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่
เก้าหนึ่งศูนย์สี่ เออแต่ว่าอันนี้ถวายไปก่อน
อืม งามอยู่เด้อล่ะค่ะ
เออ ถวายจุดพันนัดเมื่อนั้นก็ออกเอ่อของอิหยังแล้ว ออกเอ่อ
อ่านรายวัน
อาหารได้วัน
รายวัน ออก วี ไอ พี อาจารย์ก็บ่ค่อยได้ลงปานใด
อืม
ศูนย์สี่อหย่างเก้าหนึ่งศูนย์
เออ
เอา
ให้เฮาหยิบสวยเบิ่ง
แต่ว่าเลขประทัดก็ออกดีเด้อค่ะ เวลาอันโยมแม่เพิ่นมาจุดถวายเนาะ
จ้ะเพราะว่า เอฟซีเขา
ออกดีอยู่
เอฟ ซี เพิ่นฝากมาก็คือว่าญาติโยมก็เลยจูดให้เพิ่น
อื
ครับ
ม
ให้เฮาหยิบสวยสลากกินแบ่งเด้อถ้ามันออกเลขท้ายสามตัวสองตัวก็เป็นไปได้
ใกล้แล้วเนาะค่ะเนาะอีกบ่กี่มื้อ
อืม ให้เฮาอย่าลืมว่าแปดกับสามตัวเดียวกันแต่ว่าอาจารย์ยิ่งมาพี่เด้อ
อืม
แปดกับสามเก้ากับหกตัวเดียวกัน
เก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะ
เออ
แม่น
เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
เจ็ดเก้า โอ้เลขหนึ่งก็ได้
แมน
เจ็ดเก้าแปดหรือเจ็ดหกแปดก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
แมนละ
เอาลองดู
ทางของอาจารย์ก็มีแค่นี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ว่าไกลกันกับลูกศิษย์ลูกหาปานใด
อาจารย์มักตัวใดค่ะ
พิเศษเลยอาจารย์ วงกลมให้ดูหน่อยครับอาจารย์
ชุดพิเศษ
ชุดพิเศษนะเออเสียงลม
เสียงลมบ่
โอ้อาจารย์
อาจารย์มักเนาะ
ครับ
นี่
อืมเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหนึ่งตัวเดียวกันสิว่าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าพร้อมเนาะ
แมน
อาจารย์บอกให้
อ๋อลองซื้อ
สองอย่าง อืม
ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ <laughs> ส่วนส่วนเลขประทัดก็เก้าหนึ่งศูนย์เหรอครับอาจารย์
แปดเก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์นี่เด้ศูนย์สี่กับแม่นนี่ศูนย์สี่กับแม่น้ดิอืม
โอ คือจุดจุดรอบไหนเข้ารอบนั้นใช่ไหมอาจารย์
แมน
แม่นเขาได้แล้วเขามาแก้เนี่ย
อันนี้
โอ้คน
อันนี้มาแก้ความเพื่อน
คือเขามาแก้
อืม
สุดท้ายเนาะ
เขาถือเลขเขามาแก้
ว่านก็ไปหาปูเฮาก็เป็นภาพมหัศจรรย์อยู่เมื่อวานไปเล่นน้ำปู
ไปอยู่ไสค่ะวัน
อืม
เอ่อไปหาปูเฮาปูอือลือ
ครับ
อืม
ว่าขายเป็นงูวัน
โอ้ถ่ายติดภาพ โอ้ยถ่ายภาพติดคืองูค่ะ
อืม อ
คือืปะ
ม ครับ
เดี๋ยวค่ะ
คือดีเนาะ
ยับมาผีนะคะ
อันนี้อาจารย์อยู่นี่
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพระธุดงค์นะครับผมงวดนี้พระธุดงค์บอกว่าจะมาทวงแชมป์คืนนะครับผมเอาตัวเลขก็เดี๋ยวทางแอดมินก็จะพางภาพนิ่งไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์กันเช่นเคยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานในครั้งต่อๆไปนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีโชคมีชัย เฮงๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ